สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งกับ ลูคาเอล หรือ O Game Memory นะครับ แล้ววันนี้เรากลับมาที่ Octopath Traveler กันอีกครั้งหนึงครับผมมาลุยกันเลยดีกว่ากับกาจะปองไม่ <laughs> ไม่ใช่ ยังยังยัง เออ ครับผม ทุเรศทุลังมาก เออ ใช่ ต้องไอ้นี่ นี่ ผมกดได้น้อง ผมไปกดเล่นๆแล้วได้น้องไอ้นี่มาเว้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโชว์ให้ดู อืม น้องแมวโลลิ ถ้าเกิดจำไม่ผิด โนนา เออเออตัวเนี้ย อยู่ใน น่าจะ น่าจะเป็นคนนี้ป่ะที่ไป Another Eden เออ ไป cross over เขา อ่าอ่านี่นี่นี่ เออ ไม่แน่ใจว่าโลลิไหมนะไอเนี่ย แต่ผมได้ตัวนี้มา เออ เป็นธาตุไฟด้วย เออ ธาตุไฟเยอะนะเนี่ย มาลุยกันต่อดีกว่าครับผม อืม อารีนา เออ ยังไม่ได้เปลี่ยนทีมเลยนี่หว่า ทีมเด็กอยู่เลย ไป ลุย เดี๋ยว เอ้ย แม่ อ่า เรากำลังจะลงไป การต่อสู้ใต้ดินนะ เออ โน อ่าฮะ ครับผม คือไม่มีทัวร์นะวันนี้น่ะ อืม เออ อะไรนำพวกนายมาที่นี่ฮะ อืม Blood and Money เลือดและเงิน Blood เออ โอเค ผ่านไปได้ เฮ้ย ฉันได้กลิ่นเลือดนะเนี่ย อ่าฮะในแมชอ่าฮะ เวียเราแบบครับผมก็คือก็การต่อสู้ใต้ดินนะเนาะ เป็นการต่อสู้ที่ คนภายนอกห้ามเห็นประมาณนั้น คิดว่าน่าจะฆ่ากันจริงๆข้างล่างเนี่ย อือฮึ อ๋อเหรอ จริงดิ ก็คือ พวกนี้มันบังคับมันบังคับให้ ทาสและและเอ่อ เอ่อโจรไม่ใช่ดิพวกกระทำความผิดอ่ะ พวกผู้ต้องหาเออสู้กันจนตาย อืมก็ก็รู้รู้รู้อยู่แล้วเนาะเออ อืมฮึอ่าฮะ ก็เป็นการกระทำผ่านเวลาของคนรวยเนาะเออเพอเจอร์มากอ่าฮะ อืมอ่าฮะ ก็ไม่ไม่มีใครอยากลงไปข้างล่างรักหรอก เออ อือฮึไปไปหา ไปหาเป้าหมายเราดีกว่า อืม ปัญหาคือเราคุยกันต่อหน้าไอต่อหน้าไอยามเลยอะเรื่องที่เราคุยนี่ควรที่จะคุยกันในที่มืดนะโอ้ไม่ใช่ห่างๆหูไอยามนั่นนะเออโห ใหญ่มาก โคตรใหญ่ แต่จะไม่มีมอนด้วยล่ะเออผมไม่รู้มีมอนอยู่ด้วย โอ้โหตายเลยอืมอุ้ย จริงดิ โอ้โหไม่ใช่เล่นนะเนี่ย เปิดฉากแล้วก็สร้างปัญหาให้ผมซะเอ้ย เดี๋ยวโดนทำไม นี่หมายความว่าไงเนี่ย เอออ๋อนี่บอสเหรอ อ๋อ mini boss ครับผม เฮ้ย อืม นี่เลียนแบบโคลอเซียมมาเลยเปล่าวะ คือผมจำ ถ้าเกิดผมจำไม่ผิดนี่โคลอเซียมนี่ก็คล้ายๆอย่างนี้เลยนะ อืม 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 เยี่ยม เอออันนะอันนะอันนะอ๋อเพิ่ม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 ลงไปปูอ่ะ โอ้โห อืม จะว่าไปผมควรเปลี่ยนตัวได้แล้วมั้งเนี่ย เดี๋ยวก่อน ที่นี่มันยังไง ผมต้องขึ้นมาบนนี้แน่นอน ต้องได้ขึ้นมาบนนั้นแน่ๆ อืม อ่า เก้าอี้ผู้ มีเกียรติมาศักดิ์สูงสุดอะไรทำนองนี้ อืม โป๊ะก็ให้ โป๊ะก็ให้ เยี่ยม อืม อือหือ ลงไป อืม ค่อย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  เราเปิดทางไว้แล้ว อืม ค่อยมาดู เดี๋ยวก่อนนี้ก็มีเหรอเนี่ย โอ้โห เดี๋ยวก่อน นี่มัน ชัดๆเอ่อ โอ้โห นี่ขนาดมีน้องอยู่เลยเนี่ย หืม ยังเจอมอนขนาดนี้เลยเหรอ อืม โอเค สักหน่อย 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 ไป ลุย โอ้โห นายสินะ โอ้ เรามีแขกแล้วเนี่ย อ่า นายคือ ลีโอเพดี้ใช่ไหม อืม ฉันคือเบอร์เจโลอ่าฮะ เรามาที่นี่เพื่อทักทายนายเนี่ย อืม เฮ้ย ครับผม ไอ้ ไอ้นั่นครับผมมันเผย ก็คือนั่นแหละ ประนามไอ้คนที่เรา ที่สู้กับเราไปคลิปที่แล้วเนาะว่ามันเผย เผยชื่อของไอ้นี่ไอ้หมอนี่ออกไป ช่างเป็นกุ้ยข้างถนนจริงๆเชื่อไม่ได้ เออ เรารู้ว่าทำไมนายน่ะ ตามล่าพวกเรา อือฮึ อ่าฮะ on the powder เดี๋ยวก่อน powder network เหรอ เดี๋ยวก่อน ผมผมแปลผิดมาจะมาโดยตลอดเหรอ powder network หมายความว่าไงเนี่ย มันคืออะไร เป็นยาเหรอ อ๋อ น่าจะเป็นยาเสพติดครับผม ผมเดานะ เออ ส่วนไอ้นี่บอกว่า เอ้ย ฉันไม่สนใจไอ้ใบ เหมือนคล้ายๆใบกัญชาอะไรประมาณนี้หรอก เออ แล้วสรุปนายต้องการอะไรอ่ะ ฮะ fully aware of your value เหรอ คือเขาบอกว่าเขาสนใจในตัวพวกเราครับ อืม อ่า ก็คือนี่ก็ นี่ก็คือรู้หมดเลยนะว่าเราทำอะไรมามั่ง อ่า ก็คือจัดการเฮโมเนียใช่ไหมแล้วก็หลังจากนั้นทำอะไรมั่ง อ่า อ่า ก็คือไอ้หมอนี่ก็ยังแบบว่าอิจฉาอำนาจเงินทองที่เฮมเฮโมเนียมีเนาะเออ ก็คือขอโทษด้วยนะไอ้เงินเหล่านั้นอะโดนเผาไปหมดแล้วแหละ เออ เหรอ แมสซี่พินเหรอ มันก็น่าจะใช่อยู่นะ เออ ก็คือเขาบอกว่ามันเงินที่เฮอร์เมเนียมีเยอะมากนะ มีมีทุกมีที่ซ่อนไว้ด้วยนะ อืม เอาเหรอ คือเฮอร์โมเนียน่ะ ได้ให้เงินพวกนี้กับใครไปด้วยคนหนึ่ง A certain someone who happened to be my dear friend ฮ่าก็คือเฮอร์โมเนียให้เงินเพื่อนของไอ้หมอนี้ไป เพื่อนรักด้วย อ้าว มันกลับตาลปัตรไอ้หมอนี่มันไม่ได้ต้องการชีวิตเราเว้ย แต่ว่าเพื่อนรักของเขาต้องการชีวิตเรา เพราะอยากแก้แค้นให้เฮอร์โมเนียยายไม่มด อืมอ๋อ อ้าว คือลอสโซไม่เชื่อเว้ย คิดว่าไอ้นี่พูดเพ้อปด อืม เออ ประมาณว่าบอกความจริงมา มันถึงเวลาแล้วเหรอ Sorry but I I must excuse myself uh to meet with my friend. อ่าฮะ I shall fin finally attend uh, inheritance. อ่าฮะ enough riches to buy the entire world โอ้เลอ ไอหมอนี่อยากได้เงินที่สามารถซื้อได้ทั้งโลกเลยเว้ย บ้าแล้ว อืม อืม And the taste of all our bread as well ก็ประมาณว่า เออ อยากบวกกับเราด้วยใช่ไหมอะไรประมาณนี้วัน I want you อ้าวเหรอสองคนนี้เก่งเหรอ อืม อ่าฮะ Legend this arena โอ้โหสองคนนี้เป็นแชมป์เว้ย ประมาณนั้น อือฮึ อืม for the enjoyment of the audience เออครับผม เข้าใจแล้วแหละ ก็คือเอาไอ้สองคนนี้เป็นเหมือนเป็นดาวหลักของของ arena เนี่ย เออ อืม คนมาดูทีไรก็แบบว่าเฮฮาปาจิงโกะมากพอไอ้สองคนนี้ได้สู้เนาะเออ มันก็บอกให้เราให้สองคนนี้จัดการเราทำไมสองคนนี้ไม่พูดเลยเลยวะ อืม โอ้โห เท่ขึ้นมาทันที คือก่อนที่จะเห็นมาเป็นรูปนี้คือผมก็เห็นว่ามันเป็นไอ้เหม่งธรรมดาครับผม แต่พอเข้ามาในนี้นี่แบบโอ้โหดูท่าสิเท่มากแต่ละคน ไฟ อืม ไฟลมสายฟ้า มืด ดาบ อืม ขวาน อืม นี่ใช้ขวาน อืม สายฟ้าไปก่อนแล้วกันนะ จัดการไปทีละตัวทีละตัวเออ ลม อืม ไปเพิ่ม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 เฮ้ยมันมันมันไม่ random เหรอเนี่ย มัน random ไม่ใช่เหรอท่านั้น อืม โอ้ใช่ ผมลืมไป เอ ทู ผิด ใช้ท่าผิดตัว อือหือ อืม ไฟก็ได้ อืม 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 แต่ตีทีเป็นหมื่นนี่แบบสะใจจริงๆครับผม กินดินแบเออ ไปไป อืมไปกันดีกว่า อืม ยังไงยังไงยังไง อุ้ย อืม อืม อ้าว เรียบร้อยตาย ตายแล้ว อืม อีกแล้วครับผมโดนแก๊งนักฆ่าฆ่าไปอีกแล้ว เออใครทำเรื่องนี้ลงไปเนี่ย อืม อืม judgment has been passed on the hasty fire and ครับผมก็นั่นแหละอืม มันก็บอกว่าโทษทันได้ลง ได้ ได้มาถึงตัวไอ้หมอนี่แล้วแล้วก็กำลังจะ เอ่อ เผาผลาญโลกใบนี้ประมาณนั้นเออ ก็คือมันจะมาเป็นผู้ เอ่อ พิพากษาของโลกใบนี้ประมาณนั้นอืม โอ้ยเป็นแทร็ปเหรอเนี่ย เป็นกับดักว่ะอืม โหฝนตก อืม เธอหรือเปล่าที่กำลังตามล่าพวกเราอยู่เธอเป็นใครครับ อ๋อ ไม่จำฉันไม่ได้เหรอคือ ใครอ่ะ เอาผู้ชายเหรอ อืม เบอร์เจนโดใครเนี่ย นั่น <laughs> ผมเดาไว้แล้ว ผมเดาไว้แล้ว เดาไว้แล้ว ไอ้หมอนี่ยังไม่ตายจริง อืมแล้วก็มาตามล้างแค้นพวกเราเพราะว่าพวกเราแบบว่าอยู่ดีมีสุขแต่มันใช้ชีวิตอย่าง อย่างหมาข้างถนนอะไรประมาณนี้อ่ะเอ้ย อือฮึ อ่าฮะ อ่า อ่าฮะ เดี๋ยวก่อน อะไรมันแกล้งตายเหรอ มันแค่แกล้งตายเหรอ มันจงใจแกล้งตายเหรอเนี่ย อุ้ย อะไรอะ ตายไหมเนี่ย เออทำไมอะ หัวซะเต็มเต็มอืม อ่าเขาอาจจะมีฉันอาจฉันอาจจะยังมีชีวิตอยู่แต่ไอ บิซ เบเซโนนั่นตายไปแล้วฮะ หมายความว่าไงเออ ออส ออสการ์เหรอ I am have not ชัดเลย อืม I will eliminate all of the filthy and uh plague this world อ่ะฮะ ก็คือครับผมเขาก็อยากจะจัดการคนรวยทั้งหมดให้หายไปจากโลกใบนี้อืม อืม ต้องบอกว่ากำจัด ความร่ำรวยเออ อืม Every step you took ฮะ This was all organized by me จริงเหรอ ไอ้หมอนี่เป็นคนวางแผนไว้ตั้งแต่ต้นเลย ไม่ใช่แหละ คือมันวางแผนมันบอกว่ามันวางแผนไว้ตั้งแต่ต้นเลยที่แบบว่าวางแผนให้เราไปฆ่าเฮอร์มิเนียจนมาถึงตรงจุดเนี้ยมัน เราวิ่งเต้นอยู่บนฝ่ามือมันมาโดยตลอด อืม มีอยู่เพียงอย่างเดียวที่ไม่ได้เป็นไปตามแผนเราใช่ไหม อืมฮึ เออแน่นอนเราอยู่แล้วล่ะอืมฮึ ตายไหมเนี่ยเบอร์เจนโด เออ เออ better world you wish for is not ก็คือประมาณว่า โลกที่นายหวังน่ะมันไม่มีจริงหรอก บาเซโล บาเซโลไปซะแล้ว แตกต่างจากที่ผมเดาไว้นิดนึง คือมันอยู่เบื้องหลังมาแต่ต้นอยู่แล้วอ๋อ อะไร อืม ครับผม รอดมาได้ครับผมเบอร์เจโลอืม ไม่ตายนะไม่ตาย เออ ทิสเซโนทำไมเนี่ย เออ แล้วเจอกันนะ อืม อืม แล้ว chapter ที่หนึ่งก็จบ อืมอืม อืมอืม อืม จบได้ฮามากครับผม อืม ก็โอเคครับผม คลิปนี้ผมขอไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะ เออ เราไว้ค่อยเจอกันนะครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ